รถหรูสไตล์ผู้บริหารเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมามือเดียว ป้ายแดงเลขไมล์แท้ประวัติศูนย์ สามารถตรวจสอบข้อมูลรายการย้อนหลังได้กับ Toyota Camry โฉมหน้า All New นุ่นบอกเลยนะคะว่าโฉมนี้น่าใช้งานมากๆเลย ออปชั่นแน่นๆ ครบๆ แบบนี้นะคะ และยิ่งช่วงล่างนะนุ่นบอกเลยเกาะตัวยึดถนนได้เป็นอย่างดีนะคะ อะไหล่ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่าย และราคาดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.69% นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ตัวรถที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยก็เป็น Toyota Camry 2.0 ตัว G รถปี 2019 กับราคาค่าตัว 679,000 บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นเอง มาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้เป็นตัวโฉมหน้า All New นะคะ ได้หมายเลข 3 ตัวแบบนี้เลยนะ 5 ขอไข่ชอเชอ823 จังหวัดกรุงเทพป้ายนี้เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วย ในส่วนของกันชนด้านล่างเห็นไหมคะ จะเป็นในลักษณะ piano black สีเทาดำนั่นเอง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆใหม่ๆ แบบนี้ไม่มีรอยแตกร้าว มีไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight มาให้ด้วย เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่ติดตั้งมาให้ครบเลย ถัดมาที่ตัวล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้ออัลลอยเดิมโรงงานขอบ 16 นะคะ สภาพดีสมบูรณ์ ไม่มีรอยขูดรอยขีด หรือว่าปีนฟุตบาทเลย และในส่วนของตัวยางนะคะ มาพร้อมกับยางบริดจสโตนนะคะทั้ง 4 เส้น ยางสัปดาห์ที่ 21 ในส่วนของการส่งมอบนะคะ ทางเราจะทำการเปลี่ยนยางให้นะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง มาดูกันต่อในส่วนของกระจกบานด้านหน้าเห็นไหม ยังมีสัญลักษณ์ของ Toyota อยู่เลย แปลว่ากระจกเดิมไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน ติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ รอบคันพร้อมใช้งานเลย ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดี ตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ BSM นะ เป็นสัญญาณเตือนมุมอับนะคะ มีมาให้ถึง 2 ข้างเลย ตัวกระจกด้านข้างทุกบาน ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ติดไว้แบบนี้แปลว่าตัวกระจกเนี่ยไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็มีสัญญาณกันขโมยติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานเลย ถอยหลังให้ดูภาพรวมด้านข้างกันนะคะ เห็นไหมตัวรถสวยโครงสร้างเดิม คมสันเหลี่ยมอยู่ครบ และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีดำสีเดิม รับประกันค่ะว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใด ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนรับประกันค่ะว่าไม่เคยติดแก๊สมาก่อนสำหรับตัวน้ำมันที่เติมเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์ 195 รองรับ E20 แล้วก็ E85 ด้วย มาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายนี่เลยค่ะ ติดตั้งฟิล์มตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในตัวรถ และกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน มาต่อกันนี่เลยค่ะ ชุดโคมไฟด้านท้ายเห็นไหมเป็นแบบ Full LED ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติ แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงาน มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ จัดมาให้ถึง 4 จุดเลยนะคะอ่ะดูกันต่อในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ จะมีโช้คอัพช่วยเปิดนะคะคันนี้เนี่ยมีในส่วนของพรม diamond cut นะคะ ที่เจ้าของเก่าเนี่ยติดตั้งมาให้แล้วด้วย แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะมีช่องไว้สำหรับหยิบจับของ เปิดแผ่นไม้กระดานดูโครงสร้างด้านล่างกันนะคะนี่เลย เห็นไหมจะมีในส่วนของเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ ส่วนยางอะไหล่สำรองเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมยางใหม่มากค่ะ ตัวแต้มสีที่อยู่หน้าดอกยางนี่คือสภาพยังดีอยู่เลย ตัวยางยังไม่เคยผ่านการแตะพื้นถนน ส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างเห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวก็เป็นสีเดิมๆนะ สีเสมอกันเลยค่ะ เป็นอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ รับประกันค่ะไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน เปิดให้ดูในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ นี่เลย เป็นสีดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยเปิดให้ดูกันอีกหนึ่งข้างนะนี่ให้ดูชัดๆเลยนะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะนี่ สามารถพาช่างเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ แล้วก็ทดลองขับได้ บริษัทธออโต้เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย หากดูรถไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าเรามีในส่วนของบริษัทตรวจรถนะคะ จากบริษัทชั้นนำนะคะ ตรวจรถมากกว่า 344 จุดมีเอกสารออกให้ชัดเจนเลย มือเปิดนะคะ เป็นแบบ Smart Entry ภายนอกสีดำและนี่ค่ะ ภายในก็ได้เป็นโทนสีดำเช่นเดียวกันเห็นไหมมือเปิดตรงนี้จะเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ แล้วก็นี่เลย Memory Seat นะคะ หน่วยบันทึกความจำที่นั่งผ้าปูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นไฟฟ้านะคะ แล้วกระจก central lock กระจกปรับไฟฟ้า 4 บานนะคะ แต่ก็เป็นออโต้ด้วย มีการติดตั้ง scuff plate เป็นตัวกันกระแทกมาให้แล้วด้วยนะคะ มาดูออปชันภายในกันหน่อย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจของเขานะคะ เป็นแบบ Smart Keyless นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลย อันนี้จะเป็นช่องสำหรับเปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงด้านท้าย auto start stop แล้วก็โหมดการลื่นไถลอันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเก็บเหรียญได้ด้วย ส่วนตัวพวงมาลัยนี้เลยค่ะ จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ทั้งควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสาย แล้วก็มี cruise control เป็นตัวล็อกความเร็ว คันนี้รถปี 2020 นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 176,624 กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ เราสามารถตรวจสอบข้อมูลประวัติศูนย์ย้อนหลังได้ด้วย ถัดมาที่คอนโซลกลางนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงเนาะ ซึ่งตัวเครื่องเสียงเนี่ยได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ฟังวิทยุ FM AM ก็ได้ แล้วก็มีระบบทิศทางนำนั่นก็คือระบบ Navigator แล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอย ก็จะเป็นจอนะคะของกล้องถอยให้อัตโนมัติเลย พร้อมกับเส้นกะระยะด้วย ส่วนตัวแอร์นะคะ อันนี้ก็ปรับความเย็นให้อัตโนมัติ แล้วก็จะแยกเป็น 2 โซนอิสระนะคือด้านซ้ายด้านขวาเนาะ มี wireless charge นะคะ เป็นแท่นชาร์จไร้สาย แล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะคะ พร้อมเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า มีมาให้ครบมากๆเลยนะคะสำหรับ 2.0 ตัว G โฉมนี้นะ ส่วนตัวเบาะนี้เลยก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะสำหรับเบาะคนขับสามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทาง แต่ถ้าเป็นเบาะข้างคนขับปรับได้เพียงแค่ 4 ทิศทางเท่านั้นนะคะ มาต่อกันนะที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนาะคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าติดตั้งพรม diamond cut ให้แล้วด้วย ช่องแอร์ตอนหลังแล้วก็ช่องจ่ายไฟนะคะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะ ตัวเบาะนี้เลยเบาะหนังสีดำสภาพดีมากค่ะ ออกแบบมารองรับผู้โดยสาร3ท่านนะคะ เพื่อความปลอดภัย เห็นไหมคะภายในเนี่ยจะค่อนข้างกว้าง มีพื้นที่ให้เหยียดเท้าได้สบาย และประตูคู่หลังเนี่ยจะมีในส่วนของม่านกรองแสงนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ manual นะ เปิดปิดเองตามใจชอบได้เลย และสุดท้ายค่ะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองเนาะเราก็พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้มาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Toyota VVTi W นะคะ ตัวนี้ขนาด 2,000 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รับประกันค่ะ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เป็นสีดำสีเดิมเห็นไหมคะ ไม่มีรอยถลอกเลย เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์น็อตที่เชื่อมต่อคานต่างๆนะคะ ก็เป็นสีเดิมค่ะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนะคะ คานด้านหน้าเดิมๆแบบนี้เลย แต้มสีต่างๆจากโรงงานอยู่ครบถ้วนค่ะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งนี้ก็สภาพดีสมบูรณ์ หัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีดำสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบ และนี่ค่ะสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานสติกเกอร์สีครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยค่ะว่า ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมา เล่มทะเบียน ไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นคัดสรรมารีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ Toyota Camry โฉมหน้า All New 2.0 ตัว G รถปี 2019 กับราคา 679,000 บาท เลขไมล์ 170,000 กว่าโลนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ